ผมได้มีโอกาสไปอบรมหลักสูตรที่ดีมาก ๆ เลย และหลักสูตรนั้นก็คือ Skill Driving Experience นะครับ ก็เป็นการฝึกนะครับการขับขี่แบบสากลซึ่งดีมาก ในหลักสูตรนะครับก็จะมีฝึกทั้งภาคทฤษฎีนะครับ แล้วก็ภาคปฏิบัตินะครับ ราคาต่อคอร์สเนี่ยผมเช็คล่าสุดก็อยู่ที่ประมาณ 5,900 บาทนะครับ ก็ไปฝึกกันที่สนามสปีดเวย์ที่ปทุมธานีนะครับ ส่วนของทฤษฎีมีอะไรบ้างนะครับ มาเล่ากันคร่าวๆนะครับ ก็หนึ่งเลยนะครับ มีในเรื่องของวิธีการขับขี่ที่ถูกต้องแล้วก็ปลอดภัยนะครับ2ครับระบบขับเคลื่อนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรถในรุ่นที่ขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ ขับเคลื่อนล้อหลัง หรือว่า 4 wheel หรือว่าทั้ง 4 ล้อเลยนะครับ ซึ่งแต่ละระบบเนี่ยการขับขี่ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ถัดมาในเรื่องของการนั่งนะครับ การปรับเบาะนะครับตำแหน่งของพวงมาลัยนะครับ วิธีการจับพวงมาลัยนะครับ ก็จะมีเขาเรียกว่ามืออาชีพนะครับ มาสอนกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ได้รับรู้ในส่วนของการตอบสนองต่อลักษณะแต่ละกรณี เช่น เกิดอุบัติเหตุนะครับ เสียหลักนะครับ ซึ่งมีความสำคัญมาก ๆ เลย เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยเราใช้รถใช้ถนนกันทุกวันเนอะแล้วก็เกิดอุบัติเหตุกันได้ทุกเมื่อนะครับ ดังนั้นตรงนี้เนี่ยคอร์สนี้เนี่ยก็จะเป็นคอร์สที่เราได้เจอกับสถานการณ์จริงที่น่ากลัวแล้วก็ตื่นเต้นนะครับ สนุกมากๆนะครับ ถัดมาในเรื่องของก็จะมีหลาย station เลยนะครับ อันแรกเลยคือ oversteering นะครับ ก็คือฝึกแก้อาการรถหมุนนะครับ เขาก็ที่สนามเนาะก็จะเป็นวงกลมนะครับ ซึ่งบริเวณล้อหลังเนี่ยเขาก็จะมีการน่าจะใช้อะไรสักอย่างหนึ่งไปใส่บริเวณผิวของล้อนะครับทำให้มันลื่นง่ายนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะจำลองว่ารถอาการหมุนเป็นยังไงนะครับเขาก็จะวิ่งนะครับ ให้เราขับเป็นวงกลม และให้เราแบบรักษา control รถเนี่ยไม่ให้หลุดนะครับ ซึ่งโอ้โหมีความทั้งสนุกทั้งตื่นเต้นทั้งน่ากลัวนะครับ อันนี้ไปลองเรียนกันดูนะครับ อันที่2นะครับก็คือ understeering แล้วก็บวกกับ emergency brake นะครับ ก็คือแก้การหลุดโค้งบวกกับการเบรกฉุกเฉินอย่างรุนแรงนะครับ อันนี้ก็ต้องจับพวงมาลัยให้แน่นๆ แล้วก็เบรกนะครับ 3 ครับ emergency handling นะครับ ก็คือในส่วนของการควบคุมรถเมื่อเสียหลักนะครับ ถัดมาก็คือ emergency lane change นะครับ ก็หลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางนะครับ แบบฉุกเฉินแบบกระทันหันแบบต้องมีการแบบหักปึ๊บปึ๊บอย่างรวดเร็วนะครับ วิ่งมาด้วยความเร็วหักซ้ายหักขวานะครับ 5 ครับก็คือรถมีหลายประเภทให้มีการฝึกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรถไฟฟ้า รถเบนซิน รถดีเซลนะครับ ให้ฝึกหลากหลายเลยนะครับ แล้วก็อาจจะมีสถานีที่ทดสอบความเร็วด้วยนะครับ ในส่วนของตอนที่ผมไปเนี่ยก็ได้ฝึกเป็นตัว Mercedes-Benz นะครับ น่าจะเป็น A class นะครับ แล้วก็ C class นะครับ ซึ่งทำให้เราเนี่ยได้รู้ถึงสมรรถนะของรถยุโรปนะครับ ซึ่งสมรรถนะดีมากๆเกาะถนนนะครับ รวมถึงแบรนด์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น BMW นะครับ แล้วก็ Subaru นะครับ คือได้สนุกมากๆนะครับสำหรับใครที่ชอบขับรถนะครับ แล้วก็ฝึกในสนามปิดเนี่ยปลอดภัยแน่นอนนะครับ แล้วก็คือมีนักแข่งระดับโลกมืออาชีพนะครับ ในการสอนเรานะครับ แล้วก็มีเราเนี่ยได้นั่งกับรถของนักแข่งแล้วพี่เขาเนี่ยขับแบบ โอ้โห สนุกมากๆนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกคอร์สหนึ่งที่มีประโยชน์นะครับ คือได้ทั้งความรู้นะครับ ได้ทั้งทฤษฎีแล้วก็เขาเรียกว่า experience จริงๆนะครับ ประสบการณ์ที่เอ้ยถ้าเกิดเราเจอจริงๆเนี่ยเราจะควบคุมมันยังไงนั่นเองนะครับ ก็วันนี้อยากฝากคอร์สดีๆสำหรับมอเตอร์สปอร์ตนะครับให้กับเพื่อนๆทุกคนที่รักในการขับรถนั่นเองนะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ